การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง เป็นการเลือกตั้งตัวผู้นำแคนดิเดตนายกของรัฐมนตรีไทยสร้างไทยทั้ง3ท่าน ไม่โกงนะครับมีประสบการณ์แล้วก็ทำงานได้จริงนะครับฉะนั้นตรงนี้สถานการณ์นี้เราจะเลือกที่ตัวผู้นำ มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เหตุที่เราจะเผชิญและประเทศจะเดินต่อไปได้คือเรื่องปัญหาความมั่นคงฉะนั้นถ้าเลือกไทยสร้างไทยพลโทภราดรจะเป็นผู้มาปิดจบ Big Cleaning ทุจริตคอร์รัปชัน Big Fighting ปิดจบการสู้รบไทยกัมพูชาปิดจบการสแกมเมอร์ปิดจบทุจริตคอร์รัปชันจากพื้นฐานประสบการณ์ความรู้ความสามารถของอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงยืนยันครับเป็นการเลือกตัวผู้นำและต้องการการเปลี่ยนแปลงเลือกไทยสร้างไทยเบอร์ 48 พลโทภราดร พัฒนถาบุตรครับ